สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับ Power Combo อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะเปิดแอปให้ดูนะครับเราเปิดแอปขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ดูว่าการทำงานของปั๊มตอนนี้นะครับทำงานที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์นั้นทำงานที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ทำงานที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แรงดันจากแผงอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดู น้ำกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องนะครับผม หากล้องก่อน อ่า นี่ได้กล้องแล้ว อ่า ตอนนี้เราจะดู เราจะเดินไปดูน้ำกันนะครับ ตัวนี้ผมหย่อนลงไป แปด เมตร ไอ้แปดท่อนนะครับ หย่อนท่อลงไป แปด ท่อนเป็นท่อ สาม นิ้วนะครับผม ใช้งานนี้ใช้ปั๊ม torque ขนาด สาม แรง สาม เฟส แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ใช้ท่อ สาม นิ้วนะครับ จะเห็นว่าน้ำออกเต็มท่อเลยนะครับ นี่คือปริมาณน้ำที่ได้จากท่อ สาม นิ้วนะครับ หย่อน แปด ท่อนนะครับ โอ้ น้ำเยอะมากนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า นะครับ เราใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ ยี่ห้อ Power Combo ขนาด สาม แรง สาม เฟส แรงดัน สามร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ขับปั๊มตัวนี้นะครับ เป็นปั๊ม torque สาม แรง สาม เฟส แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ใช้แผ่น สามร้อยสี่สิบ วัตต์ สิบ แผ่นนะครับผม อ่า นี่คืออินเวอร์เตอร์นะครับ ขุมพลังของเรานะครับ ในการที่จะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อจะขับปั๊ม torque ขนาด สาม แรงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันอีกทีนึงนะครับ อ่า นี่ ดูน้ำนะฮะ น้ำของท่อ สาม นิ้วนะครับ หย่อน แปด ท่อนนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ ของท่อ สาม นิ้วนะครับผม อ่า นี่คือน้ำที่ได้นะครับ แรงสะใจนะครับ ติดต่อกันได้นะครับ สนใจ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า สวัสดีครับ